วัตถุดิบนะคะก็จะมีไก่ซอสเทอริยากิงาแล้วก็แป้งสาลีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเลาะกระดูกออกจากสะโพกไก่นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ชิ้นไก่นะคะ แบบไม่ติดกระดูกค่ะ โดยเราก็จะเล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าได้เนื้อตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้แป้งสาลีเทลงไปในถาดนะคะ แล้วก็นำไก่ที่เราแล่เมื่อกี้นะคะ เข้าไปคลุกกับแป้งสาลีให้ทั่วเลยค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเคี่ยวซอสเทอริยากินะคะ เพื่อที่เพื่อที่จะให้ได้ความข้นหนืดของซอสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่เราต้องทอดไก่นะคะ ซึ่งเราจะทอดไก่ด้วยไฟแรงนะคะ เอ่อ ขึ้นอยู่ว่า เอ่อ เราจะต้องการสีไก่ประมาณไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะทอดให้ออกสีเหลืองค่ะ โดยเราจะเอาหนังไก่นะคะ ลงไปก่อนนะคะ ต่อไปเราจะใช้กะหล่ำปีทำเป็นเครื่องเคียงของข้าวไก่เทอริยากิกันค่ะ โดยเราจะ แกะนะคะกะหล่ำปีออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ ง่ายในการซอยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสไลด์แครอทนะคะ เป็นเครื่องเคียงของข้าวเทอริยากิเช่นกันค่ะ เราก็จะซอยบางๆนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็นำไก่ที่เราทอดนะคะ มาสับให้เป็นชิ้นนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ เป็นชิ้นที่พอดีคำนะคะ และเราก็เอาข้าวนะคะ ใส่ในจาน ใส่ผักเครื่องเคียงลงไปค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราจะกินเล็กหรือว่า เราจะกินเยอะไหม แล้วก็ใส่ตามที่เราต้องการนะคะ พอเราได้ตาม ที่ต้องการแล้วเราก็ใส่ไข่ด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ราดด้วยซอสเทอริยากิที่เราเคี่ยวนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยชอบมากก็ใส่มากค่ะ เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่งานะคะ งานี้เราต้องคั่วก่อนนะคะ แล้วก็มาโรยหน้าบนหน้าไก่เทอริยากิค่ะ เราก็จะได้ ข้าวไก่เทอริยากิแล้วนะคะ